อีกเรื่องผู้ชมครับมาเตือนภัยกันเดี๋ยวนี้รู้จักกันง่ายครับผ่านทางช่องทางโซเชียลผ่าน Facebook รู้จักกันคุยไม่นานนัดเจอกันเช่นเดียวกับน้องอายุ 12 ขวบคนนี้ครับ
ค่ะ
คุณแม่ถึงกับมาร้องเลยเพราะว่าน้องไปรู้จักกับชายหนุ่มคนหนึ่งผ่าน Facebook แล้วไปเจอกันปรากฏว่าถูกคนของผู้ชายเนี่ยทำร้ายน้องจนบาดเจ็บแถมยังถ่ายคลิปมาข่มขู่ประจานอีกด้วยนะครับแม่พาลูกสาวอายุ 12 ขวบมาจากจังหวัดชลบุรีครับมาร้องทุกข์ต่อคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาเพื่อนำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอน้องถูกรุมทำร้ายแบบนี้คุณผู้ชม กระชากหัวเตะกระทืบเนี่ยนะครับแล้วไปโพสต์ประจานในโซเชียลอีกแม่บอกว่าลูกสาวแม่เนี่ยรู้จักกับชายวัยรุ่นอายุ 18 ปีคนหนึ่งผ่านทาง Facebook ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาฝ่ายชายเนี่ยขายน้ำกระท่อมครับแล้วบอกกับน้องว่าพี่เนี่ยโสดพี่ไม่มีแฟนแล้วเช้าวันที่ 30 สิงหาคมเนี่ยชายคนนี้ชื่อนายเก่งชวนน้องไปหาที่ตลาดแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงครับพอไปถึงปรากฏว่าน้องอายุ 12 ขวบคนนี้ถูกผู้หญิงคนหนึ่งชวนเข้าห้องน้ำแล้วก็จิกกระชากผมทุบตีน้องเตะเข้าที่ใบหน้าอย่างแรงบอกว่าน้องเนี่ยไปแย่งแฟนของพี่สาวเธอนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยเป็นน้องสาว ของแฟนผู้ชายคนนี้ครับ
ค่ะ
แล้วเธอบอกว่าผู้หญิงเนี่ยที่มาทำร้ายลูกสาวของคุณแม่อายุราวๆ 20 ปีเป็นคนถ่ายคลิปด้วยแล้วตัวผู้ชายล่ะนายเก่งอายุ 18 ปีที่ชวนน้องไปหาเนี่ยยังไงก็ยืนดูอยู่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วหลังเกิดเหตุอีกฝ่ายก็ยังข่มขู่ด้วยว่าอย่าไปแจ้งความนะ
อ้าว
แล้วก็ผู้หญิงที่กระทำนะคะเขาบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความหรือว่า ไปแจ้งพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาจะกลับมาทำร้ายอีก ก็คือกังวลเรื่องคดีอะค่ะ คืออยากให้คดีคืบหน้าค่ะ
อืม อยากให้เขาดำเนินการยังไงบ้างอะคุณแม่
ก็อยากให้ดำเนินการถึงที่สุดเลยค่ะ
ไปแจ้งความแล้วนะครับที่สภ.หนองปรือผลตรวจร่างกายแพทย์บอกว่าแก้มซ้ายกระดูกร้าว โอ้โหต้องโดนแรงขนาดไหน
อืมค่ะ
เด็กอายุ 12 ขวบต้องเจอแบบนี้นะครับแล้วเรื่องไม่จบเท่านี้ด้วยนะคุณปอยคุณบีคุณผู้ชมกลุ่มผู้ก่อเหตุไปโพสต์คลิปไปประจานใน Facebook อีกอับอายสิครับเนี่ยเป็นคลิปนี้แล้วลูกสาวตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากล่าสุดทางมูลนิธิปวีณาก็ประสานตำรวจให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการกับผู้ก่อเหตุตามกฎหมายพร้อมประสานไปยังพมจ.ชลบุรีลงพื้นที่ดูแลเยียวยาสภาพจิตใจของน้องด้วยครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ